รายละเอียดของสังขาร นัยยะที่สอง ข้าแต่พระแม่เจ้า ก็สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร อาวุโสวิสาขะ สังขารทั้งหลายสามอย่างเหล่านี้คือกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร ข้าแต่พระแม่เจ้าก็กายสังขารเป็นอย่างไร วจีสังขารเป็นอย่างไร จิตตสังขารเป็นอย่างไร อาวุโสวิสาขะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเป็นกายสังขาร วิตกและวิจารเป็นวจีสังขาร สัญญาและเวทนาเป็นจิตตสังขาร ข้าแต่พระแม่เจ้าก็เพราะเหตุอะไรลมหายใจเข้าและลมหายใจออกจึงเป็นกายสังขาร เพราะเหตุอะไรวิตกและวิจารจึงเป็นวจีสังขาร เพราะเหตุอะไรสัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร อาวุโสวิสาขะ ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเหล่านี้เป็นธรรมมีในกายเนื่องด้วยกาย ดังนั้นลมหายใจเข้าและลมหายใจออกจึงเป็นกายสังขาร บุคคลย่อมคิดย่อมพิจารณาก่อนแล้วจึงเปล่งวาจา ดังนั้นวิตกและวิจารจึงเป็นวจีสังขาร สัญญาและเวทนาเป็นธรรมมีในจิตเนื่องด้วยจิต ดังนั้นสัญญาและเวทนาจึงเป็นจิตตสังขาร